สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องก้อยมิตซูเจียงรอบเมืองนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเจ้า Pajero นะคะ Pajero Elite Edition จี ที Premium ตัวขับสี่นะคะ ว่าเจอลูกค้าสายลุยนะคะ ลูกค้าเลยอยากได้ขับสี่ไปขับนะคะ อันนี้เดี๋ยวบอกของชุดแต่งก่อนละกัน เป็นออเดิร์ฟ ตัวนี้นะคะก็ส่ง ติดชุดแต่งให้ลูกค้าก็คือจะมี ซุ้มล้อแบบเงานะคะ เข้ากับตัวล้อแม็กของลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นกาบข้างนะคะ ติดให้ทั้งประตูหน้าประตูหลังเลยสี่ข้างนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะก็จะมี ติดสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เข้ากับกระจังหน้าสีดำนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือไททันสีดำคือมัน match กันมากเลยลูกค้า ดูสวยขึ้นมาเลยเท่ขึ้นมาทันทีนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ ปลายท่อของเราจะเป็นปลายท่อแบบเหลี่ยมสี่ท่อเลยนะคะ จะเป็นท่อหลอกนะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจไม่ใช่ท่อจริงเนาะแล้วก็ถัดมาค่ะก็จะเป็นครอบคิ้วฝาท้ายให้ ตัวนี้จะมีไฟเบรกขึ้นมาโชว์ด้วยเวลาลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ ค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมสปอยเลอร์ข้างบนสีดำนะคะ เป็นดำเงาเพื่อที่จะเข้ากับคิ้วนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในนะคะว่าติดอะไรเพิ่มเนาะ ก็นี่ค่ะ ก็จะติดเป็นพรม วี ไอ พี ให้ลูกค้าเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เข้ากับสีเบาะนะคะ สีเบาะของเราก็เป็นสีน้ำตาลนะคะพรมก็เป็นสีน้ำตาลซึ่งแมทกันมากสวยมากเลย เสริมเพิ่มนะคะก็จะมีคิ้วกันสาดให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้จะเป็นคิ้วกันสาดจากโชว์รูมเลยนะคะ เป็นของแท้จากศูนย์นะคะ แล้วก็เป็นที่รองมือเปิดนะคะ เผื่อลูกค้าแบบว่าเวลาเราจับเปิดอย่างนี้เนาะ จะได้ไม่เป็นรอยนะคะ ส่วนราคานะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ลูกค้ารับรถเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาท ใช่ค่ะ แล้วก็จะได้ชุดแต่งเต็มเลย ถ้าสมมุติว่าลูกค้าท่านไหนสนใจหรืออยากได้ ชุดแต่งเต็มๆแบบนี้ก็สามารถแอดไลน์หรือว่า คลิกเข้ามาที่นี่ได้เลย หรือโทรมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะปักลิงก์ไว้ให้นะคะ เผื่อสนใจเนาะ ก็ทักเข้ามาถามแคมเปญกันก่อนก็ได้ค่ะ พร้อมยินดีบริการนะคะ
Dame de tu calor, quiero probar tu sabor.